มาดูกันจ้าว่าวันนี้พ่อบ้านใจกล้าจะเอารถติดหล่มขึ้นสำเร็จไหม เมื่อวานเชฟกระทะหลุดมาเอารถติดหล่มขึ้นให้พ่อบ้านใจกล้าแต่ไม่สำเร็จสตาร์ทรถไม่ติด วันนี้วันหยุดก็เลยให้พ่อบ้านมาเอารถขึ้นเอง เมื่อวานเขามาขับให้แล้วนะ รถพี่สตาร์ทไม่ติดเขาก็เลยเอาขึ้นให้ไม่ได้ เอาขึ้นเองเลย เอาขึ้นเองเลยจ้ะ ฉันเหนื่อยมากนะกับรถคันนี้ ไหนเธอบอก FC หน่อยสิว่าเธอจะเอารถเธอไปเปลี่ยนแบตแล้ว
จะไปเปลี่ยนแบต
สัญญาแล้วนะ <laughs> นี่มีพยานเยอะนะ เมื่อวานไปทำงานไม่มีเวลามาเอารถขึ้น วันนี้วันหยุด ก็เลยต้องจัดซะหน่อย ทางมันเละอะล้อมันจม ตอนนี้ขุดออกมาจะหมดละ วันนี้ไม่ต้องพึ่งรถไถพ่อนะ เพราะบ้านขุดเองเลยจ้ะ เดี๋ยวถอยหลังขึ้น เธอว่ารอบนี้จะขึ้นไหม
ไม่แน่นะแต่ลองดูก่อน
วันนี้เราใช้วิธีเอาไม้รอง สตาร์ทก็ไม่ค่อยจะติด แต่รถเขาอ่ะเขาก็มีวิธีสตาร์ทของเขาแหละ เป็นยังไงติดไหม ก็เออดิ เมื่อวานมันไม่ติดไม่งั้นก็ขึ้นไปแล้ว ไปเลยพ่วงแบตก่อน ก็เมื่อวานสตาร์ทเยอะ มาแล้วจ้าตัวช่วย เอาแบตเตอรี่มาจ้ำรถให้รถสตาร์ทติดละ เรามาดูวิธีจำแบตเตอรี่รถยนต์โดยที่ไม่ใช้สายกันจ้า เราจะทำยังไงให้รถสตาร์ทติด
นี่ไงแบต เดี๋ยวจะเอาแบบนี้มาคว่ำทับนี่เลย
อ่ะ ทำให้ดูหน่อย
แต่ว่าต้องใส่ให้ถูกขั้วนะขั้วบวกต้องไปคว่ำใส่ขั้วบวกนี่ขั้วบวกเนี่ย
ไหน ไหนมันดูตรงไหนขั้วบวกขั้วลบอ่ะ
อันนี้ขั้วบวกนะ
อ๋อ
แล้วขั้วลบมันก็จะเขียนว่าลบ
เห็นละเห็นละ โอเค
นี่เหมือนกัน นี่ขั้วบวก เห็นไหม นี่ก็ขั้วลบเราต้องมาคว่ำให้มันตรงขั้ว
เฮ้ย
เดี๋ยวช่วยจับด้วยนะ
ไม่ได้ มือไม่ว่างถ่ายคลิปอยู่
จับมือนึงได้
เขากลัวมันระเบิด
ไม่ระเบิด
อุ้ย นี่เขาต้องจับแล้วพี่ก็ต้องไปสตาร์ทเครื่องอะเหรอ มันจะขยับไหมอะ
มันอาจจะขยับนิดนึงตอน ที่มันคว่ำอยู่
แล้วเขาจะจับยังไงให้เขาสตาร์ทไหม
สตาร์ทก็ได้เกียร์ว่างไปใส่เกียร์ว่าง
อ่ะเดี๋ยวเราลองไปสตาร์ทดู
เกียร์ว่างก่อนนะ
เออ
สตาร์ทจะบอกให้สตาร์ทนะเปิดกระจก
อ่ะเดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทดู สตาร์ทเลยนะ ไม่ สตาร์ทติดแล้วเว้ย มันต้องอย่างงี้ซิ ไหนไหนบอก FC ทีซิว่าวันนี้จะเอารถไปเปลี่ยนแบต ผ่านว่าจะเอารถไปเปลี่ยนแบต
เอารถไปเปลี่ยนแบต
ถ้าเย็นนี้ไม่เปลี่ยนนะ
ให้ไปเปลี่ยนเย็นแล้วเปลี่ยนเช้านี่แหละ
โอเคเดี๋ยวขับไปอู่เลย ตอนนี้เราสตาร์ทรถติดแล้วเดี๋ยวเราลองมาดูว่าตัวมันเองอาจจะขึ้นได้ไหมเราเอาไม้รองไว้ ถ้าขึ้นไม่ได้สงสัยก็ต้องไปเอารถไถมาลากเหมือนเดิม มะพร้าวเกือบตายอ่ะเพื่อนๆดูดิ ไม่ไหวก็เดี๋ยวเอารถไถมาลาก ขอโทษต้นมะพร้าวก่อนต้นมะพร้าวขวัญเสียหมดแล้ว รถไถมันลากขึ้นอยู่แล้วถ้ารถมันสตาร์ทติดอะ สบายสบาย ก็แค่เนี้ยไม่ต้องดับเครื่องนะ เออ